ชีวประวัติปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง เสนอตอนที่16เรื่องฐานะของหลวงปู่ในวัดดอยแม่ปั๋ง เมื่อหลวงปู่ได้มาอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋งแล้วครั้งแรก ท่านพักอยู่ในกุฏิหลังเล็กๆหลังหนึ่ง การมาอยู่วัดดอยแม่ปั๋งหลวงปู่ ได้มีข้อตกลงกับท่านพระอาจารย์หนูว่า หน้าที่ต่างๆเช่น การดูแลรักษาเสนาสนะก็ดี การปกครองพระภิกษุสามเณรก็ดี การสั่งสอนพระภิกษุสามเณรก็ดีการต้อนรับแขกก็ดี การเทศนาสั่งสอนอบรมประชาชนก็ดี ภารกิจการบริหารวัดก็ดี การให้ศีลให้พร แก่สาธุชนผู้มาบำเพ็ญกุศลก็ดีและกิจอย่างอื่นๆบรรดามีที่เกิดขึ้นภายในวัดและนอกวัดให้ตกเป็นภาระของท่านพระอาจารย์หนูแต่เพียงผู้เดียว ส่วนองค์ท่าน จะอยู่ในฐานะพระผู้เฒ่าผู้ปฏิบัติธรรม จะไม่รับภาระใดๆทั้งสิ้นนอกจากการปฏิบัติธรรมอย่างเดียว นอกจากนี้หลวงปู่ท่านยังตั้งสัจจะว่า ต่อแต่นี้ไป ท่านจะไม่รับนิมนต์ไปที่ไหนๆไม่ว่าใครจะมานิมนต์ไม่ขึ้นรถลงเรือ แม้ที่สุดถึงจะเกิดการอาพาธป่วยไข้หนักเพียงใดก็ตาม จะไม่ยอมเข้านอนรักษาในโรงพยาบาล ถึงธาตุขันธ์จะทรงตัวอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็จะให้สิ้นไปในป่าอันเป็นที่อยู่ตามอริยโคตระอริยวงศ์ ซึ่งบูรพาจารย์ท่านเคยปฏิบัติมาแล้วในกาลก่อน หลังจากที่หลวงปู่แหวนมาอยู่จำพรรษาที่วัดดอยแม่ปั๋งไม่นานนัก ท่านก็เริ่มอาพาธอีกครั้งหนึ่ง ท่านเกิดเป็นตุ่มคันทั่วทั้งตัว ทำให้ได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างมาก จะนั่งจะนอน ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดๆ อาการของโรคดังกล่าวกำเริบอย่างรุนแรง ทำให้ร่างกายของท่านซึ่งตามปกติก็ผ่ายผอมอยู่แล้วกลับทรุดหนักลงไปอีกเพราะฉันอาหารไม่ได้นอนไม่หลับ รูปร่างของท่านในขณะนั้นจึงกล่าวได้ว่ามีแต่หนังหุ้มกระดูก ท่านพระอาจารย์หนูต้องเป็นผู้ขวนขวายในการพยาบาลรักษาอย่างสุดความสามารถซึ่งเป็นเรื่องที่ลำบากมากในสมัยนั้นเพราะวัดขาดไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่ออาการของโรคกำเริบมากขึ้น การรักษาพยาบาลโดยการฉีดยาฉันยา ก็มีแต่อาการทุเลากับทรงตัวอยู่ เมื่อเห็นว่าอาการของโรคมากเข้า ท่านจึงขอร้องให้ท่านพระอาจารย์หนูสร้างเตาผิงขึ้นภายในกุฏิสำหรับอบตัวของท่าน ท่านพระอาจารย์หนูจึงบอกให้ชาวบ้านช่วยกันสร้างเป็นกุฏิโรงไฟขึ้นซึ่งอยู่กับพื้นดินโดยยกเป็นพื้นสูงสำหรับทำเป็นที่นอนของหลวงปู่ กุฏิดังกล่าวนี้พื้นก็ดีฝาก็ดีประตูก็ดีบางแผ่นก็เอามาจากโลงผีที่ชาวบ้านเผาศพแล้ว เอาโลงมาไว้ที่วัดและใช้ไม้โลงดังกล่าวนั่นเอง จนสำเร็จเป็นกุฏิโรงไฟขึ้นหลังหนึ่ง กุฏิดังกล่าวนี้ ได้แก่หลังที่อยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ นั่นเองชาวบ้านทั่วไป เรียกกุฏิหลังนี้ว่ากุฏิโรงไฟ แต่หลวงปู่เรียกกุฏิของท่านว่าโรงย่างกิเลส เพราะภายในกุฏิหลังนี้จะมีไฟก่อด้วยฟืนลุกโชนอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หลวงปู่ก็จะอยู่ภายในนั้นตลอดเวลาเช่นกัน จะออกมานอกกุฏิบ้างเฉพาะเวลาฉันอาหารเวลาสรงน้ำและเวลาเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถบ้างเท่านั้น เวลานอนนั้นท่านจะอยู่ภายในนั้นตลอดเวลาไม่ว่าแล้งฝนหนาวหลวงปู่นอนไฟเช่นนี้หลายปีจึงเปลี่ยนไปอยู่ที่กุฏิหลังใหม่ อาการอาพาธด้วยโรคตุ่มคันของหลวงปู่รักษากันด้วยการย่างไฟ ด้วยการฉีดยาด้วยการฉันยาบ้างอยู่หลายปี ภาระเหล่านี้ตกอยู่กับท่านพระอาจารย์หนูทั้งหมดต่อมาได้แม่บูทองกิตติบุตรซึ่งเคยเป็นพระอุปถัมภ์ของหลวงปู่มาก่อนได้มารับภาระในการจัดหายาและปัจจัยอย่างอื่นๆมาถวาย ทำให้ภาระหนักของท่านพระอาจารย์หนูผ่อนคลายลงไปบ้างต่อมาท่านผู้นี้ได้สร้างกุฏิถวายหลวงปู่หลังหนึ่งซึ่งหลวงปู่ก็ได้อยู่ฉลองศรัทธาตราบจนมรณภาพ ขณะที่อาการอาพาธยังไม่ดีขึ้นวันหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่กองปราบโรคเรื้อนของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นไปที่วัดเข้าไปนมัสการหลวงปู่ ท่านพระอาจารย์หนูจึงเล่าอาการอาพาธของหลวงปู่ให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นฟัง ก่อนจากไปเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวได้ถวายยาไว้ให้ฉันจำนวนหนึ่ง หลวงปู่ฉันยานั้นแล้วรู้สึกว่า อาการของโรคทุเลาลงตามลำดับเมื่อยาใกล้หมดแล้วท่านพระอาจารย์หนูจึงสั่งให้หายามาใหม่ หลวงปู่ฉันยานั้นได้ไม่นานโรคจึงหายสนิท ผิวหนังของท่านซึ่งขณะนั้นดูดำไปทั้งร่างกายภายหลังจากการฉันยานั้นโรคหายสนิทแล้วผิวหนังก็ลอกออกเป็นแผ่นๆหมดทั้งตัวเหมือนงูเหลือมลอกคราบ จึงทำให้ผิวหนังของหลวงปู่กลับดูสดใสเป็นปกติ จึงเป็นอันยุติได้ว่า อาพาธเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในครั้งนั้นหายไปก็เพราะยาของเจ้าหน้าที่ชุดปราบโรคเรื้อนนั้นโดยแท้ แม้ว่าท่าน จะหายจากโรคร้ายนั้นแล้วก็ดี การอยู่ในกุฏิโรงไฟโดยก่อไฟตลอด 24 ชั่วโมง ท่านก็ยังอยู่เป็นปกติตลอดทั้งวัน จะออกจากกุฏิก็เฉพาะเวลาฉันอาหาร เวลาสรงน้ำ เวลาเดินจงกรม เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้น เวลานอกนั้นท่านอยู่ข้างในกุฏินั้นตลอดเวลาไม่เลือกฤดูกาล ท่านพระอาจารย์หนูเห็นว่า เมื่อโรคหายแล้วก็ควรจะหยุดก่อไฟได้แล้วจึงไปกราบเรียนให้หลวงปู่ทราบซึ่งท่าน ก็อนุญาตให้เลิกก่อกองไฟนั้นได้ ต่อมามีผู้ศรัทธาได้สร้างกุฏิถวายอีกหลังหนึ่ง ตอนแรกๆหลวงปู่ก็ขึ้นไปอยู่ฉลองศรัทธาให้เฉพาะเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืนท่านก็ลงมาพักจำวัดที่กุฏิโรงไฟของท่านอย่างเดิม เมื่อหายจากอาพาธดีแล้ว ก็มีกำลังแข็งแรงตามปกติแล้ว เวลากลางวันบางวันหลวงปู่ ก็จะขึ้นไปพักภาวนาอยู่ในกุฏิหอเย็นตลอดวันในฤดูแล้ง เมื่อถึงเวลาสรงน้ำจึงลงมาจากที่พักภาวนา ดังนั้นหน้าแล้งเวลากลางวันท่านเปลี่ยนกุฏิอยู่3หลังจบจนกระทั่งแม่บูทองกิติบุตรได้มีศรัทธาสร้างกุฏิหลังใหม่ถวายดังกล่าวมาแล้วหลวงปู่จึงได้ย้ายมาอยู่กุฏิหลังใหม่นี้เป็นการถาวรตราบจนมรณภาพ หลวงปู่เล่าว่า ในสมัยที่ท่านอาพาธพักย่างไฟอยู่กุฏิโรงไฟนั้น ขณะที่ท่านกำลังภาวนาอยู่ ได้ปรากฏว่าบนต้นไทรใหญ่นั้นเป็นที่อยู่อาศัยของพวกรุกขเทพ เป็นวิมานที่อยู่ของเขา เมื่อหลวงปู่เข้าไปอยู่ในกุฏิ ซึ่งอยู่ภายใต้ต้นไทรนั้น พวกรุกขเทพทั้งหลายต้องลงมาอยู่บนพื้นดิน ได้รับความลำบากมาก เมื่อเห็นความลำบากเกิดขึ้นแก่เขาเช่นนั้น ท่านจึงบอกให้เขา ย้ายที่อยู่เสียใหม่โดยบอกให้ย้ายเข้าไปอยู่ในป่าลึกเข้าไป ซึ่งเขาก็ปฏิบัติตามคำแนะนำโดยเคารพ ท่านเล่าว่าพวกเทพนั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นต่ำหรือชั้นสูง ความเคารพที่มีต่อพระนั้นมีอยู่เสมอกัน เขาจะไม่ยอมล่วงคารวธรรมเป็นอันขาด การเข้าการออก เวลาเขามาดูไปดู เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วงามตาชื่นใจไม่เหมือนมนุษย์เรา ซึ่งแล้วแต่ความพอใจ อยากจะแสดงอย่างไรก็ทำไป ไม่คำนึงถึงความเหมาะความควรไม่ควร การแสดงออกของมนุษย์ไม่คำนึงถึงว่าผู้อื่นจะได้รับความเสียหายอย่างไรหรือไม่ ขอให้ได้แสดงออกตามความเห็น ตามความพอใจของตนนั่นแหละเป็นการดี ซึ่งบางครั้งการแสดงออกเช่นนั้นไม่ถูกกาลถูกเวลาแต่ก็แสดงออกมาจนได้โดยไม่มีความละอายแก่ใจบ้างเลย